ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผม วันนี้นำเอาหนังสือป .2 นะครับผมที่หนังสือชื่อว่า SMILE 2 ก็คือ Smile 2 นะครับ Smile แปลว่ายิ้มนะครับนะ 2 ก็คือเล่มที่ 2สำหรับนักเรียนชั้นป .2 ทั่วประเทศที่ใช้หนังสือเล่มนี้ และวงเล็บว่า workbook นะครับ ก็คือหนังสือเล่มที่เป็นแบบฝึกหัดนั่นเองนะครับ แต่หน้าแรกนี่เริ่มในหน้า 2 เลยนะครับนะหน้า 1 ไม่มีนะครับผม เป็นว่าขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมการสอนของคุณครูนะครับ หนังสือสมัยตั้งแต่ป .1 จนถึงป .6 เลยครับผมเข้าไปดูในเนื้อหากันเลยครับผม นั่นก็คือเริ่มมาปั๊บก็ starter นะครับ S T A R T E R starter นะครับ แปลว่าบทเริ่มต้นหน่วยเริ่มต้น ก็ทักทาย hello again hello again ก็แปลว่าสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วคำสั่งบอกว่านะครับ trace the picture then say the words นะครับ คุณครูก็ขึ้นคำแปลมาให้แล้วนะครับผม T R A C E trace นะครับ แปลว่าแกะรอย เมื่อเป็นคำสั่งก็แปลว่าจงแกะรอย แกะรอยอะไรครับ แกะรอยรูปภาพคำว่าแกะรอยรูปภาพไม่ได้หมายถึงว่าเอามีดมาหั่นแกะออกนะครับนะ <laughs> แต่หมายถึงว่าเอาดินสอมาเขียนทับลงไปตามเส้นประเหล่านี้นะครับผม ตามรูปภาพทั้ง 4 รูปภาพ then และแล้ว say แปลว่าพูดนะครับ the words นะครับ word แปลว่าคำศัพท์เติม s เข้าไปก็หลายๆคำศัพท์ รูปแรกนะครับผม เขียนว่า hello I am Tommy นะครับ ก็แปลว่า สวัสดีครับผม ผมคือทอมมี่ครับนะครับ I แปลว่าผมหรือแปลว่าฉันนะครับ am แปลว่าคือนะครับทอมมี่ก็เป็นชื่อนะครับนะ แปลทีละตัวอย่างนี้นะครับ ผมเรียนกับครูอภินันท์เหมือนอักษรวิ่งด้านบนนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์ จับมาเขียนให้ทุกประโยคและโขกด้วยหลักไวยากรณ์ พอมาคนที่สองนะครับ พูดว่า hello I am Jenny คุณครูทำเสียงหน่อยนะครับนะ สวัสดีค่ะ ฉันคือเจนนี่ค่ะ หรือลูกจะแปลว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจนนี่ค่ะ ก็ได้นะครับนะ I am เนี่ยความจริงแปลว่าฉันคือฉันเป็นนะครับ แต่แปลว่าฉันอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะ am แปลว่าเป็นอยู่คือ <laughs> ฉันอยู่เจนนี่อย่างนี้ไม่ได้ผิดนะครับ แต่แปลว่าฉันชื่อเจนนี่ได้นะครับผมเพื่อความเข้าใจทางภาษาไทย พอคนที่อันนี้คนที่สองนะครับนะเลขสองอยู่นี่ อ๋อหน้าที่ 2 นะครับมาภาพที่ 3 นะครับ Hello I am Bobby นะครับสวัสดีครับผมผมคือบ๊อบบี้ครับ หรือสวัสดีครับผมผมชื่อบ๊อบบี้ครับก็ได้นะครับผม มาคนที่ 4 ครับ Hello I am Jimmy นะครับ สวัสดี ค่ะฉันชื่อเจมมี่ค่ะเดี๋ยวนะเจมมี่ผู้ชายนะครับนะไม่ใช่ผู้หญิงนะครับเดี๋ยวคุณครูขอแก้หน่อยนะครับนะ Hello I am Jimmy นะครับ Hello เป็นคำทักทายนะลูกนะของ ชาวตอนตกหรือของฝรั่งเขานะครับนะทักทายโดยเฉพาะกับเพื่อนด้วยกันนะครับผม Hello I am Jimmy นะครับสวัสดีครับผมผมชื่อเจมี่ครับ เป็นนั้นว่าก็จบเลยหน้าแรกนะครับเป็นการเกริ่นกันก่อนนะครับนะลองมาเรียนกันดูนะครับกับผมครูอภินันท์คุณครูจะทำให้ตั้งแต่หน้าแรกจนหน้าสุดท้ายเลยนะครับผม ลูกๆสามารถเข้าไปดูได้ในช่อง Krunan Channel คือช่องนี้นะครับและไปดูในคำว่า playlist นะครับนะคุณครูจะเรียงไว้ให้ว่า นะครับ Smile เล่มหนึ่งนะครับที่เป็นหนังสือเรียน Smile เล่มหนึ่งที่เป็น workbook Smile เล่ม 2 เล่ม 3 เล่ม 4 เล่ม 5 เล่ม 6 นะครับนะ ตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 เลยนะครับแล้วก็แยกให้ว่าเป็นหนังสือเรียนนะครับวงเล็บว่า student และหนังสือแบบฝึกหัดนะครับก็คือวงเล็บว่า workbook เหมือนเล่มนี้เป็นต้นโอเคนะครับจบหน้าที่ 2 นี้นะครับผมแผ่นที่ 2 นี้นะครับแล้วก็ไปเจอกันในหน้าที่ 3 ต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.